คลิปนี้นะครับก็จะมาทำการเปลี่ยนยางรถที่ใช้อยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเป็นเจ้ายางตัวนี้ Otani Ek สามพัน นะครับ ยางตัวนี้ก็ราคาก็ย่อมเยาหน่อยนะครับ อันนี้เป็นแก้มยางของรุ่นนี้นะครับ Ek สามพัน นะครับ เป็นรุ่นที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยสำหรับ Otani นะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็น เค ซี อ่ะขออภัยครับเป็น Ek หนึ่งพัน นะครับ ดอกยางของรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบไม่ไม่เท่ากันหรือไม่สมมาตรนั่นเองนะครับ เพื่อลดความดังของการยะของยางออกไปนะครับ ให้ให้เงียบที่สุดนะครับอ่ายางเก่าของผมที่เคยใช้นะครับ เป็น Primacy โฟร์ นะครับ เป็น Primacy โฟร์ ตัวนี้นะครับ วิ่งมาประมาณเกือบ เก้าหมื่น โลแล้ว สอง ปี ปีกว่าๆดีกว่า ปีกว่าๆวิ่งมาเกือบ เก้าหมื่น โล ได้เวลาเปลี่ยนแล้ว ดูดอกยางมันเริ่มหมดแล้วนะครับ ก็ลองมาเปลี่ยนมาใช้ Otani ดู เพราะว่าราคาถูกกว่ากัน กว่าครึ่งนะครับ กว่าครึ่งเลยดีกว่า Primacy โฟร์ เปลี่ยนมาทั้งเซ็ตก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกลางๆนะครับ มาเป็นเจ้า Otani เนี่ยก็เป็นราคา หกพัน ปลายๆนะครับอ่ากับสำหรับขนาดอ่าหนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบห้า นะครับ ก็ช่างก็จัดการเปลี่ยนให้นะครับ นี่เรามาที่ร้านแล้วนะครับ ก็เตรียมถอดยางเก่าออกเอายางใหม่ใส่นะครับ สภาพ โช้คอัพของผมก็โอ้ก็ก็สมบุกสมบันมาพอสมควรนะครับ ทั้งโช้คหน้าโช้คหลังเลย นะครับ ก็เดี๋ยวถึงเวลา สองแสน โล เดี๋ยวก็จะไป maintenance อีกทีหนึ่งตอนนี้ขอเปลี่ยนยางก่อนนะครับ ช่างก็ลงมือเปลี่ยนยางเก่าเจ้า Primacy โฟร์ Primacy โฟร์ นี่บอกเลยนะว่าโหใช้ดีนะครับ ทั้งนุ่มทั้งเงียบแล้วก็เบรกเนี่ยเวลาเบรกหรือเวลา โดนมีเจอแอ่งน้ำเนี่ยใช้ดีมากนะครับ ไม่เหินเลยนะครับ เวลาโดนแอ่งน้ำเนี่ยขับสบายๆเลยนะครับ วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ไม่มีเหินนะครับ ก็ตอนนี้ลองมาเปลี่ยนใช้ Otani ดูบ้างนะครับ ก็ลองดูว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงนะครับแต่จริงๆอ่ะยางใหม่ๆเนี่ยใช้ดีอยู่นะครับ Otani เนี่ยแต่ถ้าผ่านไปสักปี สอง ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะสู้ Primacy โฟร์ ได้ไหม เดี๋ยวเราต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ตอนนี้ก็ลองเปลี่ยนแล้วก็ลองใช้ดูก่อนนะครับ สำหรับ ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยนะครับ ผมก็ได้ลองขับเจ้า ยาง Ek สามพัน มาสัก ห้าร้อย โลแล้วนะครับ ถึงมาทำคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าให้เปรียบเทียบกับ Primacy โฟร์ นะ ผมว่าคืนนี้มันยางใหม่ใช่ไหมครับ ก็คิดว่าพอๆกันเลยนะครับ แต่ว่าการเหินน้ำเนี่ยจะสู้จะสู้อ่า Primacy โฟร์ ยังไม่ได้นะครับอ่าแต่ว่าพวกเรื่องความเงียบอ่าเรื่องการเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่นะ ในราคาที่ถูกกว่ากันครึ่งๆเลยนะครับ แต่เวลาเรื่องเหินน้ำนี่ดูแล้วว่ายังสู้ไม่ได้นะครับ ยังมีเหินๆอยู่บ้างสำหรับ Ek สามพัน ตัวนี้นะครับ สู้ Primacy โฟร์ ไม่ได้ในเรื่องการลุยน้ำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองไปอีกสักปีนึงอ่ะดูซิว่าเมื่อใช้ผ่านไปหนึ่งปีแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับ จะสู้ Primacy โฟร์ ได้ไหม ขนาด Primacy โฟร์ ผมใช้มาจนหยอกยางสึกขนาดนั้นน่ะ อ่ายังใช้ดีอยู่เลยนะ เจอแอ่งนงแอ่งน้ำนี่ลุยได้หมดนะครับ ไม่ค่อยเหินเท่าไหร่นะครับ ขนาดดอกยางหมด ถ้ายังไงนะครับ เดี๋ยวถ้าผมใช้ถึงระยะเวลา หนึ่ง ปี ผมจะลองมาทำรีวิวยางตัวนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ว่ามันคุ้มราคา หกพัน กว่าบาทไหมนะครับ อี เค สามพัน Otani ครับผม ไป